อ่าวันนี้นะครับ เราก็มาที่เบอร์เกอร์คิงกันนะครับ เราก็มาสั่ง Real Meat Burger นะครับวันนี้ก็เราก็สั่ง เก้า ชั้น ค่าใช้จ่ายก็ทั้งหมด เก้าสิบเก้า บาท เอ้ย ผิด เก้าร้อยสามสิบเก้า บาท อ่ะ มาแล้วนะครับ Real Meat Burger เก้า ชั้น โอ้โห มาแล้วครับ ใหญ่โตโอฬาร แก้วออกไป เบอร์เกอร์เข้ามาครับ แล้วเราก็จับเตรียมจะกิน โอ้ยกไม่ไหวครับ ยกยกอืมไหวแล้ว แต่ไม่หล่น ดูกันดูกันโชว์ครับ นี่ดูน่ากินไหม เปิดครับ แล้วเราก็เอามือหยิบ เตรียมตัวกินขวับ ขวับเข้าไป อร่อย ชัดเจนเอาขนมปังควับเข้าไปอีกครับ อร่อย อืม จัดเข้าไป นี่ผักครับ อ้าว หยิบมะเขือเทศ ใส่ปากควับเข้าไปอีกหนึ่งคำ อ้าว เมื่อกี้ลืมกิน อ่ะ ใส่เข้าไปครับ อร่อย ไปผสมกันในท้องครับ อือหือ และเด็กๆวัยรุ่นก็มากินกันครับ ดูครับ เขาก็จกฟับฟับเข้าไป คนนึงมะเขือเทศเข้าปาก อร่อยพวกพ้า นี่มะเขือเทศเข้าไป อืมอืมอืมมัน อืม จุยซี่ นี่คือความจุยซี่ของจริงครับ แล้วเราก็ราดราดเขย่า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 มันแล้วครับทีเนี้ย แล้วเราก็อิ่ม